ความละเอียดของ คนเรานี่จะสู้เรื่องความละเอียด และก็ความปราณีตของสตรี ในโลกนี้ไม่ได้ เพราะว่าความสอดส่องความเอาใจดูแลเอาใจใส่ของสตรีหรือผู้หญิงเนี่ยเป็นเลิศ ความอดทนก็เป็นเลิศ ฝ่าผู้ชาย มากมาย อย่างมีใน พระไตรปิฎกกล่าวเอาไว้เช่นนั้น แต่ว่า ความเขาเรียกว่า ริษยาหรือว่าความหวงแหนก็มีมากกว่าผู้ชายหลายเท่า มีปนเปรกันไปในโลกมนุษย์เรา ดังเช่นพระนาง โรหินี ซึ่ง คราวหนึ่งได้มีความริษยาหญิงนักฟ้อน สวยงาม ก็เลยจิตใจริษยา เรียกว่าไม่ถูกใจอะนะ ได้กระทำเอาหมามุ้ย ไปโรยในที่นอน แล้วก็ไปโรยแอบไปโรยในตัวของหญิงฟ้อน นั้น ต่อมา พระนางโรหินีเนี่ยมาเกิดในชาติ ปัจจุบัน ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ซึ่ง ทรงแผ่ขยายในการ พุทธศาสนาในยุคนั้นดังเจริญรุ่งเรืองมาก เธอได้มาเกิดในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นพระนางโรหินี เธอมีอาการคันเป็นตุ่มตลอด คันจนไม่กล้าไป ปรากฏตัว โดยหาผลหาเหตุไม่เจอ แต่ พระนางมีน้องชาย บวชเป็นพระ ก็เลยแนะนำพี่สาวพระนางโรหินีให้ไปกระทำในการสร้างหอฉัน สองชั้น ไล่ทำการปัดฝาดเช็ดถูตลอด และบำรุงทนุ พุทธศาสนาดูแลพระภิกษุ ในการ เรียกว่าเอาบุญเนี้ย แล้วจะหาย พระนางก็ไปกระทำสร้างหอฉันน่าเห็นไหมสร้างหอฉันเลยเป็นที่สบายอกสบายใจของภิกษุ เพราะว่าร่างกายของพระภิกษุทุกองค์ก็ผิวพรรณ สวยงามประพฤติปฏิบัติธรรมก็ได้ผล เพราะว่าจากการมีเจ้าภาพทนุบำรุง ให้ถวายภัตตาหารอันปราณีตอันโอชะกับภิกษุสงฆ์ ต่อมา ความคันและความพ่ายแพ้จาก ตุ่มก็หายไปจากการสร้างหอฉันเนี่ยความปราณีตถ้าได้พระน้องชายก็เป็นบุญอย่างมากที่แนะนำให้พระนางปลอดพ้น